นี่สาวๆเอาแมสไหมเป็นห่วงท่านฤาษีนะครับนี่ น้องคนนี้นะครับ นี่เป็นห่วงท่านฤาษีเอาอะไรมั้งเลยนี่ อะไรไอ้ข้างในอะไรมั้ง ไอ้ได้ นี่แมสใหม่นะครับนี่ในจั่วแมสที่แมสอย่างกี่อันแมสหาก็เลยหาก็เลยนี่ ฝากไปใช่นี่วันนี้ได้ของไปเยอะแยะนะครับนี่ ท่านฤาษีใส่แมสด้วย นี่
ดาน
ใส่พิดานเหลาหนูเห็นไหมเจ้าว่าใส่พิดานนี่ นี่ท่านฤาษีกับ ชอปเปอร์ <laughs> นี่มี FC นะครับ ท่านฤาษีมี FC เยอะกว่าผมอีกนะครับท่านฤาษี <laughs> FC ค่อนข้างจะเหนียวแน่น นะครับ นี่รถคันนี้แกรักมากนะครับนี่คันนี้ นู่นท่านฤาษีโกคู่อรินะครับจะหวดนะครับจะหวด นู่นชี้แล้วนะครับชี้แล้ว นะครับ นะครับนั่นเขาเห็นคนนั้นนะครับ เดี๋ยว ไหนใจงวดก็ นี่ท่านฤาษีเขาจะหวดนะครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ท่านฤาษีก่อนเฮ้ มันใส่เหล็กเดียวมันใส่ ลุยเลยไหมเอาเลยไหม จัดเลยไหมจัดนะอะเอาเลย กลัวไหมนี่ กลัวไม่กลัว ไม่กลัวเลยจริงอะไรเหรอมันหลอดไหมวันนี้มันหลอดลาววันนี้ไม่หรอมันใส่เหล็กเดียวเบามันใส่ มันนาหมูไหม เอาลุยไหม จัดเลยไหม นะ จัดนะ ลุย ใครพร้อมก็จัดมาที่ใครพร้อมก็พร้อมลุยกับท่านฤาษีก็จัดมานะครับ โอเคไว้เจอวันหลังวันหน้า วันนี้สวัสดีครับ